ครับคุณผู้ชมครับ ผมติข่าวสไตล์ครับ วันนี้อยู่ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 38 ครับ ครั้งล่าสุดที่จะจัดขึ้นกันในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ครับ แล้วก็ที่อยู่ข้างๆผมครับ HAVAL JOLION
ค่ะก็ HAVAL JOLION นะคะ ตอนนี้ HAVAL JOLION มีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ รุ่นเริ่มต้นจะเป็นรุ่น Tech ค่ะ แล้วก็รุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra ค่ะ
ครับในเรื่องของความประหยัดนะครับ
ตาม Eco Sticker ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 23.8 ค่ะ
และนอกจากนั้นคุณสมบัติภายในของเขาดูโดดเด่นยังไงบ้างไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นรุ่น Ultra ค่ะ วันนี้นำมาโชว์รุ่น
ครับ
Ultra ทั้ง 4 คันเลยค่ะ
ครับที่อยู่ในงานนี้ก็จะเป็นรุ่น
ก็
Ultra ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะภายในก็จะเป็นสี
ครับ
two-tone ค่ะ ถ้ารวมค่ะ
พูดได้เลย
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะกับรุ่นกลางจะเป็นสีดำล้วนค่ะ
ครับ อ๋อเท่ากับว่าตัว Tech กับรุ่น Pro
ใช่ค่ะ
ภายในจะเป็นสีดำ
ใช่ค่ะ
สำหรับ Ultra จะเป็นเทาดำและเป็นเทาอ่อนๆนะฮะ แล้ว ภายในก็จะมีหลังคา panoramic glass roof ด้วย
ใช่ค่ะ มีเฉพาะรุ่น Ultra นะคะ
ครับผมทีนี้เรื่องของแคมเปญนะครับว่าโอ้โห มางาน Motor Expo ทั้งทีนะครับคิดว่า
ค่ะ
เกรท วอลล์ มอเตอร์ ต้องมีแคมเปญดีๆให้กับเจ้า Jolion แน่
แคมเปญตอนนี้จะเป็นแคมเปญ PREMIERE DEAL ค่ะ จะเป็นดอกเบี้ย 1.79% ค่ะ
1.79
1.79 ค่ะ
ครับผม
48 เดือนค่ะ ดาวขั้นต่ำ 25%ค่ะ แล้วก็จะมีฟรีประกันภัยชั้น
แคมเปญ
1 ด้วยค่ะแล้วก็มีฟรีบำรุงรักษา
ครับ
5 ปีค่ะ 100,000 โล ไม่รวมอะไหล่สิ้นเปลืองค่ะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีฟรีบริการรับหรือส่งรถจากบ้านของลูกค้าค่ะ ไปเช็คระยะให้ 4 ครั้งค่ะ
โอ้โห
แถมยังมี point ให้ 15,000 point ค่ะ สามารถนำไปแลกของในแอปพลิเคชันได้ค่ะ
อ๋อผ่าน GWM Application
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือแคมเปญดีๆที่มีมาให้ในช่วงเป็นช่วงเปิดตัวด้วยใช่ไหมฮะ ถือ
อันนี้ถ้าลูกค้าได้จองแคมเปญ Ultra Deal อะค่ะ ก่อนเปิดราคาก็จะมี แคมเปญ 0% 48 เดือนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เปิดราคาไปแล้วค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นแคมเปญใหม่ที่เรียกว่า
หลังเปิดราคาค่ะ
ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาชมแล้วก็รับข้อมูลต่างๆ นานารวมไปถึงดูเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็ ยานยนต์รุ่นใหม่ๆ จาก เกรท วอลล์ มอเตอร์ ได้ด้วย
ได้เลยค่ะ
นะครับ
ยินดีค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆ ที่จะเข้ามาเที่ยวงาน แล้วก็มีความสนใจ Jolion อยู่แล้วเนี่ยครับยังไงดี
ก็ถ้าใครสนใจก็เชิญมาที่งาน Motor Expo ได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่งานมีโชว์ให้โชว์ทุกรุ่นเลยค่ะ ที่เราวางขายแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะทดลองขับภายในงานก็มีให้ทดลองขับเหมือนกันค่ะ
Jolion เป็นรถอเนกประสงค์ พลังงานลูกผสมไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ร่วมทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ พลังที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ 190 แรงม้า อันนี้เป็น กำลังโดยรวมนะครับ พร้อมๆกับแรงบิดที่ 375 นิวตันเมตร และสำหรับความน่าสนใจอีกอย่างนะครับของ HAVAL JOLION เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของราคาครับ โดยรุ่น Tech นะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 879,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวรุ่นกลางราคาจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ 939,000 บาท และสำหรับรุ่น Ultra ซึ่งเป็นตัวท็อป ของ Jolion เนี่ยแหละครับ ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นราคาที่ น่า สนใจมากๆครับ สำหรับความแตกต่างของเจ้า HAVAL JOLION นะครับ ระหว่างรุ่นท็อปรุ่น Ultra เนี่ยกับรุ่น Pro รุ่น Tech ที่รองลงไป
ค่ะ
แน่นอนครับ ตัวท็อปเนี่ยมักจะมีออปชันฟังก์ชันอะไรที่แตกต่างอย่างเช่น
อย่างเช่นนะคะ ตัว Ultra ค่ะ ก็จะมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะค่ะ จอดได้ 3 ท่าเลย เป็นแบบเข้าซองเทียบข้างแล้วก็ทะแยงค่ะ
โดยอัตโนมัติทั้งหมดเลย
แล้ว ใช่ค่ะ ก็คือเรากดปุ่มแล้วก็
ครับ
พอรถหาสัญญาณที่จอดได้อะค่ะ รถก็จะช่วยเราจอดให้โดยที่เราไม่ต้องหมุนพวงมาลัยหรือว่าเหยียบเบรกเลยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษโดยเฉพาะรุ่น Ultra นอกจากนั้นจะมีเรื่องของกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รุ่น Ultra ก็จะมีกล้อง 360 องศาค่ะ
โอ้โห แล้วผมเห็นมีที่หลังคานั้นจะเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นซันรูฟค่ะ ถ้าเป็นรุ่นรองลงไปอะค่ะ
เป็น
ก็จะไม่มี
ครับ อ๋อ มีเฉพาะรุ่นท็อปเลยใช่ไหมเป็น3ส่วนหลักๆที่
ใช่ค่ะ
รุ่น Ultra นั้นแตกต่างจากรุ่นรองลงไป โดยพื้นฐานเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยฮะ
ใช่
มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไหม
ใช่ค่ะ อย่าง Cruise Control ก็คือมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ารุ่น Pro ก็จะอัปเกรดหน่อยจะเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ
อืม อ๋อแต่ถ้ารุ่น Tech ก็จะเป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปกติ
ใช่ค่ะ
แต่พอมาในตัว Ultra นี่จะเป็น ACC
ใช่ค่ะ
Adaptive Cruise Control
ใช่ค่ะ
ชะลอความเร็วตามรถคันข้างหน้าด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเรื่องของความไฮเทคนี่ในรถในกลุ่ม เกรท วอลล์ มอเตอร์ นี่ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ สำหรับออปชันภายในห้องโดยสารเนี่ยครับที่แตกต่างจากรุ่นรองลงไป
อย่างอื่นที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็จะเป็นสีของภายในนะคะ
ครับ
ภายในของรุ่น Ultra ค่ะ ก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจากนอกจากรุ่น Ultra ค่ะ ก็จะเป็นสีดำล้วนเลย
แต่ตกแต่งด้วย rose gold เหมือนกันไหม
จะเป็นสีเทาค่ะ ไม่ใช่ rose gold
อ๋อธีมการตกแต่งก็จะไม่ได้เป็นสี rose gold ในรุ่น
ใช่ค่ะ
รองลงไป
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนรุ่น Ultra ค่ะ ก็จะมี Head Up Display ด้วย แล้วก็จะมี Wireless Charge ด้วยค่ะ
อ๋อ Head Up Display คือเราสามารถมองเห็นข้อมูลการขับขี่ได้บนกระจกบานหน้าเลย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าระดับความสูงต่ำได้ด้วยจากพวงมาลัย
ครับ อ๋อให้เหมาะกับสรีระด้วยของคนขับขี่
ใช่ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงมี Wireless Charger
ใช่ค่ะ ส่วนตรง Head Up Display อะค่ะ เราสามารถเลือกเปิดปิดก็ได้ หรือว่าเราสามารถเลือกกำหนดได้ค่ะ ว่าเราจะให้ตรงหน้าจอ Head Up Display อะค่ะ แสดงอะไรบ้าง
อ๋อ
สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ค่ะ รายการโทรเข้าโทรออก หรือว่าข้อมูลการขับขี่อัจฉริยะพวกฟังก์ชันนะคะในการขับรถ
โอ้โฮก็เรียกว่าถือว่าเรื่องของความไฮเทคในเรื่องของรถที่มีระบบ AI เข้ามาสนับสนุนอย่างชัดเจนเพื่อให้การขับขี่นั้นเป็นไปอย่างสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ยังไงยังไงซะถ้ามีโอกาสนะครับมีจังหวะเวลาที่มาเที่ยวชมงานก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับเข้ามาชม HAVAL JOLION กันครับ